เข้าใจลดหย่อนภาษีทำไมคนมีรายได้มากอาจเสียภาษีได้น้อยกว่า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่รัฐเก็บได้มีมูลค่ามากถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งเมื่อเจาะลึกลงไปจะพบว่าจริงๆแล้วมีเพียงแค่ สี่ ล้านคนเท่านั้นที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เมื่อเทียบกับผู้ที่ยื่นแบบภาษีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนซึ่งจำนวนคนในระบบภาษีนะคะที่ไม่ได้เสียภาษีเลยหรือว่าเสียภาษีน้อย ส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้ที่ไม่ถึงเกณฑ์ค่ะแต่ในจำนวนนี้นะคะ ส่วนหนึ่งแม้จะมีรายได้มาก แต่ก็อาจจะไม่ได้เสียภาษีหรือว่าเสียภาษีน้อยได้เช่นกันค่ะ ซึ่งก็มาจากการที่เขาวางแผนภาษีนะคะ หรือว่าใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีที่ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งนอกจากการลดหย่อนนะคะ จะทำให้เราประหยัดภาษีที่ต้องจ่ายแล้ว ยังช่วยเปิดโอกาสการลงทุนให้กว้างขึ้นอีกด้วย แล้วการลดหย่อนภาษีจะเปิดโอกาสการลงทุนให้กว้างขึ้นได้อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ช่องทางการลดหย่อนภาษีในประเทศไทยที่กฎหมายกำหนดไว้มีมากมายหลายทางค่ะ เริ่มจากค่าลดหย่อนที่อาจจะใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เช่น ค่าลดหย่อนส่วนบุคคล ค่าลดหย่อนบุตร บุตรบุญธรรม ค่าลดหย่อนบิดามารดา หรือในบางครั้งก็จะมีมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐค่ะ ที่ให้สิทธิ์ลดหย่อนเพิ่มเติมตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ แต่สิทธิ์ที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะ ที่ทำให้เราสามารถประหยัดภาษีได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆ นั่นก็คือสิทธิ์ที่มาจากการออมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ การซื้อกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนหรือไทย อี เอส จี ซึ่งสิทธิ์ในการออมนี้เองนะคะ คือข้อแตกต่างที่ทำให้คนรวยหรือว่าคนที่มีรายได้สูง กลับเสียภาษีน้อย หรือในบางคนเนี่ยอาจจะไม่เสียภาษีเลยด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆค่ะ นาย เอ เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ได้วางแผนภาษี มีรายได้ต่อปี เก้าแสน บาท หากค่าใช้จ่ายตามกฎหมายสำหรับเงินได้ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง หนึ่งแสน บาท ลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาท ลดหย่อนบิดามารดาได้ หกหมื่น บาท สมทบประกันสังคม เก้าพัน บาท รวมลดหย่อนทั้งหมด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โดยเงินได้สุทธินะคะจะเท่ากับ เก้าแสน ลบด้วย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่ากับ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ดังนั้นนะคะ เขาจะเสียภาษีตามขั้นบันไดประมาณ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่นาย บี ค่ะ มีรายได้มากกว่า แต่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเพิ่ม รายได้ต่อปีของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาท ลดหย่อนพื้นฐานเท่ากับนาย เอ เลยค่ะ เพิ่มสิทธิ์ลดหย่อนจากการออมและประกันค่ะเบี้ยประกันชีวิต ห้าหมื่น บาท ประกันสุขภาพ สองหมื่นห้าพัน บาท ลงทุนไทย อี เอส จี หนึ่งแสน บาท ลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หนึ่งแสน บาท รวมลดหย่อนทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ ห้าแสนสี่พัน บาท เงินได้สุทธิจะเป็น หนึ่งล้านสองแสน ลบด้วย ห้าแสนสี่พัน เท่ากับ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท เสียภาษีตามขั้นบันไดอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะซึ่งถ้าหากเราไปดูนะคะ การเสียภาษีตามขั้นบันไดนั้น นาย เอ จะเสียภาษีอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่นาย บี ที่มีรายได้มากกว่าเยอะเนี่ยนะคะ เสียภาษีอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าแม้นาย บี จะมีรายได้มากกว่านาย เอ ถึง สามแสน บาท แต่หากวางแผนภาษีให้ดี ใช้จ่ายและลงทุนให้ถูกจุด ก็เสียภาษีแทบไม่ต่างกับนาย เอ เลยค่ะ ที่น่าสนใจอีกประเด็นค่ะ นอกจากการซื้อประกันจะช่วยลดหย่อนภาษีได้แล้ว ประกันเหล่านี้นะคะยังช่วยให้เราสามารถวางแผนและจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนออมเงิน วางแผนเกษียณ หรือแม้แต่คุ้มครองรายได้ในวันที่เราทำงานไม่ได้ ตัวแรกค่ะ ประกันสะสมทรัพย์เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่คนวัยทำงานนิยมใช้ เพราะเป็นเหมือนการออมระยะยาวแบบมีวินัยค่ะ การที่เราจ่ายเบี้ยทุกปีนะคะ ก็เหมือนกับการออมเงินไว้แบบมีกำหนดที่แน่นอน เมื่อครบสัญญาเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะได้เงินก้อนนั้นคืนพร้อมกับผลตอบแทน โดยโครงสร้างของประกันสะสมทรัพย์นะคะ จะมีองค์ประกอบหลัก สาม ส่วนด้วยกันค่ะ หนึ่ง ส่วนการคุ้มครองชีวิต โดยบริษัทประกันนะคะ จะรับภาระหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ซึ่งทุนประกันอาจเทียบเท่าหรือว่าสูงกว่าเบี้ยที่จ่ายรวม ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของกรมธรรม์ สอง ส่วนของการออม แต่ละปีที่เราจ่ายเบี้ยนะคะ จะถูกกันบางส่วนไปลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำเช่น พันธบัตรรัฐบาล หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะยาว เพื่อให้มีเงินคืนระหว่างสัญญาตามเงื่อนไขค่ะ และ สาม ส่วนของเงินคืน ซึ่งจุดที่ทำให้ผลตอบแทนรวมสูงขึ้น คือเงินคืนระหว่างทางค่ะ เช่น จ่ายเบี้ยปีละ ห้าหมื่น บาท เป็นเวลา ห้า ปี และเริ่มได้รับเงินคืน สี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่ หนึ่งถึงห้า และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ หกถึงเก้า รวมถึงเมื่อครบกำหนดสัญญา เช่น สิบ ปี จะได้รับเงินคืนก้อนใหญ่อีกครั้งซึ่งรวมผลตอบแทนแล้วอาจเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่จ่ายทั้งหมด โดยจุดที่น่าสนใจอีกข้อคือเบี้ยประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อปี ตามกรมสรรพากรกำหนด ซึ่งหมายความว่าเราจ่ายประกันปีนี้ลดภาษีได้ทันทีเลยในปีนี้ แถมยังได้ออมเงินไปพร้อมๆกับผลตอบแทนอีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่การป้องกันความเสี่ยงค่ะ แต่ยังเป็นการสร้างโอกาส เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะได้รับทั้งเงินคืนและภาษีที่จ่ายน้อยลง ส่วนประกันอีกหนึ่งประเภทที่คนทำงานมักมองข้ามก็คือประกันบำนาญค่ะ หรือที่เรียกกันว่าประกันเกษียณ ซึ่งมีเป้าหมายต่างจากประกันชีวิตแบบทั่วไป เพราะออกแบบมาเพื่อให้เรามีรายได้หลังเกษียณ เมื่อถึงอายุที่กำหนดเช่น ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ ปี เราจะได้รับเงินบำนาญรายปี เป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนประกัน เหมือนมีเงินเดือนหลังเกษียณมาจากบริษัทประกันค่ะ และที่สำคัญคือเบี้ยประกันบำนาญสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาท ตามที่กรมสรรพากรกำหนด นั่นหมายความว่าประกันเกษียณไม่ใช่แค่เรื่องของวัยชราค่ะ แต่เป็นเครื่องมือทางภาษีนะคะ ที่วัยทำงานควรใช้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้มีชีวิตหลังเกษียณได้แบบไร้กังวลมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าใครกำลังมองหาประกันสะสมทรัพย์ หรือประกันบำนาญ ในตลาดตอนนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ที่สามารถซื้อออนไลน์ง่าย และใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งในคลิปนี้ขอยกตัวอย่าง fwd ค่ะ ว่าสามารถออกแบบให้ตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนได้อย่างไรสำหรับคนที่เป็นสายเก็บออมนะคะ อยากออมเงินแบบไม่มีความเสี่ยง การันตีเงินคืน และสามารถลดหย่อนภาษีได้ ก็มี Easy eSave สิบทับห้า ค่ะ ประกันสะสมทรัพย์อันดับหนึ่งต่อเนื่อง หก ปีซ้อน ตอบโจทย์สายลดหย่อนภาษี ลดหย่อนได้เต็ม หนึ่งแสน บาทตลอด ห้า ปี ชำระเบี้ยสั้นเท่ากันทุกปี จ่ายเบี้ยสั้น ห้า ปี คุ้มครองนาน สิบ ปี การันตีผลตอบแทนทุกปี สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย และรับเงินก้อนณวันที่ครบกำหนดสัญญา ผลตอบแทนรวม สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย คิดจากอัตราผลตอบแทนเฉลี่ย หรือ ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะและ Speed Saving สิบสองทับสาม ประกันสะสมทรัพย์ที่ใครๆก็สามารถสมัครได้ง่ายๆผ่านออนไลน์ และไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ลดหย่อนภาษีได้เต็ม หนึ่งแสน บาทตลอด สาม ปี จ่ายเบี้ยเพียง สาม ปี คุ้มครองจัดเต็มถึง สิบสอง ปี ตอบโจทย์สายลดหย่อนภาษีที่ยังแคร์เรื่องผลตอบแทนดี การันตีผลตอบแทนทุกปีสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัยค่ะ และเงินก้อนณวันครบกำหนดสัญญาด้วยผลตอบแทนรวม สามร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย ซึ่งคิดจากอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยหรือ ไอ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเช่นเดียวกันส่วนคนที่เป็นสายวางแผนเกษียณอยากเริ่มวางแผนภาษีและอยากใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเต็ม สามแสน บาท มี Easy e-Retire เก้าสิบทับห้า เกษียณอย่างมั่นใจ มีเงินบำนาญใช้ทุกปีหลังอายุ หกสิบ ปี และลดหย่อนภาษีได้เต็ม สามแสน บาทตลอด ห้า ปี ชำระเบี้ยประกันเพียง ห้า ปี รับเงินต่อเนื่องในช่วงเวลาเกษียณอายุถึง เก้าสิบ ปี รับเพิ่มขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น สูงสุด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย Smart e-Retire แปดสิบห้าทับหกสิบ แผนเกษียณที่เริ่มได้ง่ายสำหรับคนทุกเจน เติมเต็มการใช้ชีวิตตั้งแต่อายุ หกสิบ ปี จนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี สร้างแผนเกษียณ การันตีมีเงินบำนาญเท่ากันทุกปี ตั้งแต่ หกสิบ ถึง แปดสิบห้า ปี รับเงินบำนาญปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย เริ่มทำเมื่อไหร่ก็ได้ สมัครง่ายๆ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ชำระเบี้ยเบาๆ ต่อเนื่องถึงอายุ หกสิบ ปี พร้อมลดหย่อนภาษีได้เต็ม สามแสน บาท จะเห็นได้นะคะว่าเรื่องภาษีไม่ใช่แค่เรื่องของปลายปีอีกต่อไปค่ะ แต่เป็นเรื่องของการวางแผนการใช้ชีวิตที่ยิ่งเริ่มเร็วก็ยิ่งได้เปรียบ เพราะยิ่งเราซื้อประกันเร็วเท่าไหร่นะคะ เราก็ยิ่งเริ่มสะสมสิทธิ์ในการลดหย่อนได้เร็วขึ้นเท่านั้น แถมยังมีเวลาในการสร้างผลตอบแทน และสร้างความคุ้มครองให้กับตัวเองไปพร้อมๆกัน หากสนใจผลิตภัณฑ์จาก fwd สามารถซื้อออนไลน์ง่ายๆด้วยตัวเองได้ที่เว็บไซต์ fwd ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนไว้ในทุกช่องทาง